ว่า ท่าน
คือว่าอะไรก็ผมไม่อยากลงมาเนี่ยฝ่ายบ้านเราจะบ้านจากไหน
วันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 นายธีรนาถ เอสะนาชาตังนายอำเภอทุ่งสงพร้อมด้วยนางเบญจมาศเอสะนาชาตังนายทรงชัยวงศ์วัชระดำรงนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 ค่ะเรียนเชิญท่านนี้นะคะ
คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการ
ขอกราบเรียนเชิญอีกสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ได้ให้การต้อนรับนายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ด้วยภริยานะคะนางพิชานันท์นะคะเผือกผ่อง
พร้อมนางพิชานันท์เผือกผ่อง ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านปันสุขพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้โดยไม่ใช้งบรัฐ ให้แก่นางเฉลิมพรล้อมสมบัติ บ้านเลขที่ 9/1 ถนนทุ่งสงนาบอน ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับโครงการบ้านปันสุขพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐ เป็นดำริของนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ต้องการให้กลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสที่เป็นคนดีขยันทำมาหากิน และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง ให้มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านที่มีความมั่นคง ปลอดภัยไว้อยู่อาศัย และเพื่อร่วมกันทำความดีเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สนับสนุนกำลังแรงกาย กำลังทรัพย์ และวัสดุอุปกรณ์ จับมือร่วมแรงร่วมใจในการปรับสภาพพื้นที่เพื่อสร้างบ้าน และสนับสนุนสมทบงบประมาณในการก่อสร้างอาทิ ชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งสง เทศบาลเมืองทุ่งสง บริษัทผาทองทุ่งสงจำกัด และผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่ ส่งมอบความสุขและรอยยิ้ม ที่ให้ไม่ใช่เพราะเหลือ แต่เพราะเรารู้ว่าคำว่าไม่มีนั้นมันเป็นอย่างไร
ค่ะนอกจากบ้านแล้วนะคะ เราก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ แล้วนะคะ โอ้ การมอบบ้านปันสุขค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีค่ะส้มมะละกอ